สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายไพ่ พื้นดวงนะคะของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดของไพ่กันเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไพ่คู่ที่1นะคะ ได้มาแล้วคือไพ่เทียนดับนะคะ แล้วก็ไพ่ ขี่คอนะคะ เดี๋ยวดิฉันดูทีละใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตำแหน่งเจ้าชะตาเองเนี่ยได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงว่า มันลักษณะไพ่นะคะ มันหมายถึงว่าในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะ รู้สึกหดหู่สิ้นหวังนะคะ หรือว่าเพิ่งได้รับข่าว ได้รับรู้อะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่า จิตใจมันย่ำแย่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันหมายถึงการจบสิ้นไปของอะไรบางอย่างได้หมดเลยนะคะ ทั้งบุคคล สิ่งของ โอกาสได้หมดนะคะ แสดงว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเพิ่งมีเรื่องอะไรแย่ๆขึ้นมา โดยที่เราไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันยังเป็นไพ่ที่ไม่ได้แย่นะคะ มันขึ้นอยู่กับไพ่ที่มาเป็นส่วนประกอบนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะที่ขึ้นมาเคียงข้างกันในตำแหน่งเจ้าชะตา ดิฉันจะบอกว่าไม่ว่าในช่วงนี้เจ้าชะตาจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่แสดงออกภายนอกให้คนเห็นเนี่ยยังรู้สึกว่ายังเป็นคนที่อบอุ่นอยู่นะคะ พึ่งพิงได้สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือยังพร้อมที่จะหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองก็มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เหมือนพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ อาจจะหมาย อีกความหมายหนึ่งนะคะ อาจจะหมายความว่าตัวเราเองแม้จะมีปัญหา แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางจากปัญหาของคนอื่นได้ ยังต้องไปแบกรับภาระอยู่ อาจจะหมายถึงคนที่ส่วนตัวมีปัญหาแล้ว ยังต้องไปรับภาระของครอบครัวพี่น้องยังต้องดูแลคนอื่นอยู่นะคะ แต่ว่าจิตใจของเจ้าชะตาเนี่ยยังโอเคอยู่นะ มีแค่บางช่วงที่มันรู้สึกดาวๆแย่ๆลงนะคะ แล้วในความ หมดหวังหรือความหดหู่ใจที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณยังมีมิตรแท้นะคะที่ยังพร้อมที่จะรับฟังแต่อาจจะช่วยเหลืออะไรมากไม่ได้แต่ก็ยังพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของเรานะคะก็ยังถือว่ามีเพื่อนที่ดีนะคะเพียงแต่ว่ามิตรหรือเพื่อนคนนี้เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะมีศักยภาพที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้นะคะ นี่คือตัวตำแหน่งของเจ้าชะตาเองนะคะ อีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวมันทำให้เรารู้สึกเบื่อๆในนายจนรู้สึกอยากจะหยุดพักวางหรือปล่อยภาระหรือสิ่งที่ตัวเองแบกไว้ก็ได้นะคะแต่ทำใจได้ไหมเนื่องจาก เจ้าชะตาเนี่ยยังเป็นคนที่ ขี้เห็นใจขี้สงสารอยู่นะคะแต่มันไม่ใช่ตลอดไปนะเพราะอันนี้เราไม่ได้ดูไพ่แบบ ตลอดนะคะเราเป็นแค่กำหนดช่วงเวลาขึ้นมาก็แสดงว่าเจ้าชะตาในช่วงนี้ อาจจะยังรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรแล้วอยากจะปล่อยวางแต่ยังทำใจที่จะปล่อยไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตใจแบบ เหนื่อยมากๆฮึกเหิมมากๆนะคะ วันนั้นอาจจะปล่อยก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะคะ ตำแหน่งถัดมาเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้ก็จะมีปัญหากับผู้ร่วมงานนะคะความไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่คิดจะปรับความเข้าใจด้วยนะคะโดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเช่นถ้าคนที่ทำงานธุรกิจแบบเป็นครอบครัวพี่น้องสามีภรรยาญาติมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะไม่คิดจะปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองฉันไม่ผิดเธอไม่ผิดเธอต้องเข้ามาหาฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ บางครั้งเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมีปัญหาแล้วเก็บ นะคะ ทำให้คนอื่นเนี่ยมองเข้ามาไม่เห็นไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องหยุมหยิมก็ได้นะคะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าชะตาต้องโกรธเจ้าชะตาต้องงอนทำไมต้องมีปฏิกิริยาต่อต้านนะคะเพราะว่าบางที คนอื่นเขามองเราไม่ออกอะ เรามีปัญหาเราไม่ได้บอกใครนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะต้องเดินออกมาจากจุดที่ตัวเองอยู่นะคะมามองในมุมคนอื่นบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางเรื่องเราอาจจะคิดเก็บมาคิดนะคะหรือว่าคิดในมุมของเรามากเกินไปนะคะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ต้องเกี่ยวข้องกันโดยตรงเช่น งานที่ทำงานใกล้ๆกันหรืองานที่จะต้องรับงานต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะคะ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าอยู่ในตำแหน่งการงานก็แปลว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะไปสนใจกับเรื่องศาสตร์ลึกลับนะคะสิ่งลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะหรือว่าเรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะอาจจะคิดที่จะไปเป็นหมอดูก็ได้นะคะหรือคิดที่จะไปร่ำเรียนหาความรู้เกี่ยวกับไสยศาสตร์ลึกลับก็ได้ทำได้ไหมเรียนได้ไหมถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาส่วนใหญ่เรียนได้แต่เรียนได้แล้วจะได้เอาไปใช้ไหมจะประสบความสำเร็จไหมอันนี้ต้องดูยาวๆนะคะ ตำแหน่งการงานนะคะถ้าวิธีการแก้ง่ายๆก็คือช่วงนี้อาจมีปัญหาอะไรอาจจะต้องบอกคนอื่นเขาบ้างนะคะว่าเราประสบปัญหาอะไรอยู่เราเจออะไรอยู่ถ้างานเราล้นเราทำไม่ทันเราก็ต้องบอกคนอื่นเขาบ้างให้เขารับรู้นะคะไม่นั้นคนอื่นเขาก็มองว่าเราแบบขี้หงุดหงิดขี้วีนนะคะขี้งอนไม่มีเหตุผลเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออย่างที่บอกค่ะเขามองไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต่อไปในตำแหน่งของด้านการเงินนะคะโอ้ไพ่แบบนี้ขึ้นมา สิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะอาจจะเสียสตุ้งสตางไปนะคะกับเรื่องของสุขภาพการดูแลร่างกายแต่อย่าเพิ่งตีว่าจะต้องถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อนะคะมันเพราะไพ่ในตำแหน่งของตัวสุขภาพเนี่ยยังโอเคอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจะตีความหมายว่าช่วงนี้อาจจะเสียเงินไปกับ เรื่องการตรวจสุขภาพก็ได้นะคะหรือว่าเรื่องการไปลงคอร์สเกี่ยวกับดูแลร่างกายเล็กๆน้อยๆทำสวยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหมายถึงการรักษาร่างกายได้ไหมก็ได้นะคะคือไพ่มันไม่ได้ขึ้นในตำแหน่งของตัวสุขภาพนะคะถ้าไพ่ใบนี้ไปขึ้นในตำแหน่งของสุขภาพดิฉันก็จะตีความหมายว่าคุณอาจจะต้องถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลนะแต่เนื่องจากไพ่ใบนี้มาขึ้นในตำแหน่งของการเงินก็จะตีความหมายว่าหมดเงินไปกับเรื่องของการดูแลรักษานะคะ ซื้อประกันก็ได้นะคะซื้อประกันสุขภาพก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบหนึ่งเป็นไพ่ไหว้พระเป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่มาขึ้นในตำแหน่งของการเงินก็หมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะ ได้มีการทำบุญใหญ่นะคะสร้างพระประธานทำทานทำบุญใหญ่ๆอะค่ะหรือว่าได้ไปบริจาคทำอะไร เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสาธารณประโยชน์ก็ได้นะคะแล้วเต็มใจทำไหมเต็มใจทำนะเพราะช่วงนี้จิตใจอาจจะ เหมือนกับอยู่ในช่วง สนใจทั้งศาสตร์ลึกลับสนใจทั้งเรื่องสิ่งความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีค่ะก็ตีความหมายไปว่าเอาเงินไปทำบุญนะคะหรือเอาเงินไปซื้อสุขภาพก็ดีบางทีแก้เคล็ดไว้นิดหน่อยก็ดีนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้สุขภาพร่างกายยังดีอยู่นะคะก็ไปทำบุญบริจาคทานบ้างนะคะเสียเงินไปกับเรื่อง เหล่านี้บ้างนะคะก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้นะคะถ้าดวงเราไม่ได้แย่มากเกินไปมีคนถามว่า บางคนไปดูหมอมาแล้วว่าดวงต้องเลือดตกยางออก แก้เคล็ดยังไง สำหรับตัวเองนะคะ คิดว่าถ้ามันไม่เกินบุญเราอ่ะมันไม่เกินกรรมนะคะแก้ได้เช่นอาจจะไปบริจาคเลือดนะคะหรือไปบริจาคอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่อวัยวะนี่บางทีมันต้องขึ้นอยู่ว่าคุณเต็มใจจะทำจริงๆนะแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงไปบริจาคเลือดก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเชื่อในเรื่องของ ทางศาสนาพุทธนะคะ เขาก็จะบอกว่าการบริจาคร่างกายหรือการบริจาคเลือดเนื้อเนี่ยเป็นบุญสูงนะสูงมากกว่าการทำทานด้วยเงินด้วยทองซะอีกเพราะว่าการให้เลือดให้เนื้อเนี่ยมันเป็นการต่อชีวิตผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะคะใครอยากจะแก้เคล็ดก็ทำอย่างที่บอกก็ได้นะคะ ต่อไปในตำแหน่งเรื่องของสุขภาพเอาละค่ะสุขภาพช่วงนี้อาจจะไม่ได้ถึงเจ็บหนักนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไข้ไม่สบายได้นะคะส่วนใหญ่เกิดจากการพักผ่อนไม่เต็มที่แล้วก็สภาพอากาศแปรปรวนนะคะความเครียดนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยได้นะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยนะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับ เป็นไพ่การรับปริญญานะคะซึ่งดูแล้วห่างไกลกับการที่มาอยู่ในตำแหน่งของสุขภาพเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งใต้ไพ่คนนอนเตียงนอนตรงนี้ด้วยนะคะ ดิฉันก็จะตีความหมายว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่การไปซื้อโปรแกรมไปเสียเงินนะคะกับ การตรวจการรักษาบางอย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นพิธีการไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบทั่วๆไปอะค่ะ อาจจะเป็นการสมมติถ้าเช็คสุขภาพนะคะก็เช็คสุขภาพแบบเช็คสุขภาพใหญ่หรือมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือมีวิธีการตรวจแบบเป็นเรื่องเป็นราวเข้ามานะคะ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งนะคะก็เป็นไพ่ฟ้าผ่านะคะแต่ฟ้าผ่าใบนี้นะคะจะเห็นว่าฟ้าผ่าอยู่หน้าศาลเจ้านะคะ บางที ดิฉันจะบอก ขอพูดในเรื่องของจิตใจนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีความหมกมุ่นกับเรื่องของศาสตร์ลึกลับนะคะหรือ พาตัวเองพาร่างกายเข้าไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมไสยศาสตร์หรือเรื่องความเชื่ออะไรบางอย่างนะคะ ไสยศาสตร์หรือความเชื่อเนี่ย ขอพูดเป็นกลางๆนะคะ บางคนถามว่ามันมีอยู่จริงไหม ถ้าดูในมุมมองของ ดิฉันนะดิฉันคิดว่ามันมีอยู่จริงแต่มันจะได้ผลจริงหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัย2อย่างนะคะ1คือตัวผู้กระทำ กับตัวผู้ถูกกระทำก็คือเหมือน วิชานั้นน่ะมันมีความเข้มข้นมากไหมนะคะแล้วตัวเราเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำนะมีคนทำของใส่เราเนี่ย ถ้าเรามีศีลธรรมอันดีนะคะเป็นคนดีส่วนใหญ่ศีลความดีจะปกป้องเหมือนเป็นเกราะคุ้มกันเรานะคะถ้าใครเคยไปอ่านประวัติ ของพระอาจารย์หลายๆองค์เนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนเวลาท่านเข้าป่าไปท่านอาจจะเจอคนลองของลองวิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำอะไรตัวท่านไม่ได้บางองค์ท่านไม่มีวิชาทางด้านนี้นะคะท่านมีสิ่งเดียวที่ปกป้องท่านก็คือความดีศีลธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าร่างกายคุณแย่แล้วคุณกังวลไปว่าจะมีคนทำของทำอะไรใส่คุณมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้เพราะไพ่ขึ้นมานะคะ แต่ดิฉันจะบอกว่าคุณไม่ต้องแก้อะไรมากนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มเหมือนกันว่าคุณจะเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้นะคะทำความดีไว้นะคะความดีนั้นจะเป็นเกราะป้องกันเราเองนะคะ แล้วถ้าใครยังเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะดิฉันก็จะบอกเคล็ดลับง่ายๆแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะไม่ต้องทำอะไรมากเลยคุณแค่วันนั้นนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณไม่ดีแล้วคุณหาสาเหตุไม่เจอ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ อันนี้ดิฉันจะขอพูดในคนฐานะที่คนเป็นพุทธนะคะแต่ถ้าคนไปศาสนาอื่นก็ อาจจะต้องไปทางศาสนาของตัวเองนะคะแต่ถ้าคุณเป็นพุทธเนี่ย คุณก็ทำจิตใจให้โอเคหน่อยนะคะจิตใจลดความเครียดแค้นชิงชังหรือลดความร้อนรุ่มที่อยู่ในใจนะคะทำบุญนิดสักนิดนึงนะคะตักบาตรทำบุญหรือจะทำบุญให้โรงพยาบาลให้หมาแมวให้อะไรได้หมดนะคะเล็กๆน้อยๆมันเหมือนกับเป็นบุญให้ตัวเราก่อนนะคะแล้วก็เข้าไปในโบสถ์ขอแนะนำว่าเป็นโบสถ์ใหญ่ๆนะโบสถ์ที่มีพระประธานนะคะให้ดีเนี่ย เป็นพระประธานที่ อยู่มานานแล้วก็ดี ไม่ใช่ว่าวัดใหม่พระใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาจะไม่ดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนกำลังใจให้ตัวเราว่าพระที่อยู่มานานๆเนี่ยนะคะท่านก็ผ่านคือท่านก็เหมือนกับมีพลังศรัทธาของประชาชนเข้าไปเยอะนะคะ เราไปขอต้องขอด้วยใจที่มุ่งมั่นและมีความเชื่อนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะคลี่คลายจากเรื่องที่เราเป็นอยู่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะไม่เกินกรรมของเรานะคะเช่นตอนนี้เรามีเรื่อง ว้าวุ่นใจอึดอัดใจ ก็ บอกกล่าวท่านนะคะ ไม่ใช่เป็นการขอนะอาจจะช่วยแค่เราให้เราใจเราสบายขึ้นพอที่จะมีกำลังที่เราจะแก้ไขมีสติที่เราจะมองเห็นทางในการแก้ไขเรื่องทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แปลว่าท่านจะช่วยประทานเงินมาให้หรือประทานโอกาสมาให้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะได้คือกำลังใจแล้วก็ประทานสติ คือเหมือนกระตุ้นให้เรามีสติมากขึ้นนะคะ เอาวัดหรือพระหรืออะไรก็ได้ที่เราศรัทธาถ้าคนบางคนเชื่อเรื่องเทพเจ้าก็ลองไปหาเทพเจ้าที่ตัวเองนับถือนะคะ แหมจริงๆอยากจะเล่าเคสอันนึงให้ฟังนะแต่เดี๋ยวมันจะดูลึกลับเกินไปเอาแค่นี้ละกันแต่ถ้าคุณศรัทธาแล้วคุณเชื่อนะคะดิฉันคิดว่า ช่วยได้อะ อาจจะไม่ 100% แต่ 50% ช่วยได้แน่นอนนะคะแต่เราต้องมีศรัทธาในสิ่งนั้นด้วยนะ ต่อไปเข้ามาเรื่องเดิมนะคะ เรื่องไพ่ของเราตำแหน่งสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งสัมพันธภาพทั่วไปนะคะ ดิฉันก็จะตีว่าเจ้าชะตาช่วงนี้ อาจจะอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาทำให้เรา มีความประมาทนะคะไม่รอบคอบนะคะเผอิญมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเรื่องของสุขภาพไม่นั้นจะทายว่าอุบัติเหตุนะคะแต่เผอิญว่ามาอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็จะแปลว่า คุณอาจจะ ประมาทเลินเล่อนะคะหรือขาดความระมัดระวังอะไรบางอย่างไปทำอะไรไปโดยพลาดพลั้งนะคะแล้วมีคนเห็นแต่ตอนนี้คนที่เห็นเนี่ยเขายังไม่เอะอะโวยวายนะคะเขาเหมือนกับ มันไม่มีความลับอะค่ะอะไรที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยนะคะก็มีคนรู้คนเห็นเพียงแต่คนคนนั้นเขายังไม่ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาหรือคุณทำเรื่องอะไรน่าอายไว้ก็มีคนเห็นนะคะแต่เขายังเงียบๆอยู่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่อยากจะ ทำร้ายเรานะคะยังมีความเมตตาให้อยู่นะคะ เรื่องอีกใบหนึ่งนะคะความหมายของอีกใบหนึ่งค่ะขอโทษ ก็เป็นเรื่องของคนกลับรถนะคะแล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์เก่าๆก็อาจจะกลับมาได้นะคะกลับมาได้ในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่ากลับมาดีนะคะ อาจจะหมายถึงว่าคนที่เคยห่างหายกันไปมีปัญหาไปแล้วกลับมาเจอกันอะมันไม่ได้แปลว่ากลับมาดีหรือไม่ดีแต่มีโอกาสที่จะยูเทิร์นกลับมาเจอกันหรือว่าคนนี้เป็นคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าเลยนะคะอยู่ดีๆ จับพลัดจับผลูต้องมาเกี่ยวข้องกันต้องกลับมาเจอกันอีกต้องมาร่วมโปรเจกต์กันอีกหรือจำเป็นที่จะต้องมาติดต่อกันอีกก็ได้นะคะ เจ้าชะตาต้องระวังคำพูดในช่วงนี้ให้ดีเพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่าเกิดความประมาทเลินเล่อหรือบางทีเผลอพลาดพูดอะไรไปแล้วกระทบ ได้นะคะก็ระวังเรื่องของคำพูดหน่อยช่วงนี้นะคะอะไรไม่ควรพูดก็อย่าพูดนะคะอะไรพูดไปแล้วถ้ามันได้แค่ความสะใจแต่มันย้อนกลับมาแล้วทำให้เรามีปัญหาก็ไม่ควรพูดเหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ตัวเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ใบนี้ที่มันขึ้นมามันหมายถึงว่าเราอาจจะอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาได้นะคะแล้วมาอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ด้วยนะคะมันอาจจะทำให้คนอื่นมองเราไม่ดีนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีคนรู้คนเห็นอยู่เพียงแต่เขายังไม่พูดถ้าเขาพูดมาเมื่อไหร่มันอาจจะกระทบ หน้าที่การงานหรือกระทบความสัมพันธ์กับคนอีกหลายๆคนได้นะคะ สรุปคร่าวๆเลยนะคะอาจจะพูดมาเยอะไปนิดนึงตั้งใจว่าจะให้เป็นคลิปสั้นๆนะแต่ก็ยาวไปหน่อยแล้วนะคะก็คือช่วงนี้นะคะเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องหดหู่ใจไม่สบายใจหรือได้รับข่าวอะไรมาที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบ ผิดจากที่เราคาดหวังไว้นะคะก็แต่ว่าจิตข้างในความเข้มแข็งยังมีอยู่นะก็รอเวลาที่ใช่ละกันนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ภาระปัญหาอะไรที่ยังรุมเร้าอยู่ก็ยังมีอยู่นะคะมิตรที่ดีก็ยังมีเพียงแต่เขายังช่วยอะไรเราไม่ได้มากนะคะเรื่องการงานต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์นะคะบางทีมีปัญหาอะไรต้องบอกให้คนอื่นรู้บ้างอย่าเก็บแต่ในมุมของตัวเราเองนะคะแล้วช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะไป สนใจเรื่องศาสตร์ลึกลับนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะใครจะไปเรียนหรือใครจะไป เสียเงินกับเรื่องแบบนี้ก็คิดให้ดีๆนะคะบางทีอาจจะปล่อยเวลาไปอีกสักช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็ดูซิว่าเรายังชอบอยู่ไหมเพราะหลายๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิตใจที่ หดหู่หรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นๆอ่ะจนเรารู้สึกอยากจะหาทางแก้โดยทางนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะต้อง รักษาร่างกายให้ดีหน่อยนะคะอาจจะมีการเสียสตุ้งสตังนะคะจากการรักษาสุขภาพก็ได้นะคะหรืออย่างที่บอกตอนแรกไปอะค่ะว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเริ่มดวงไม่ค่อยดีลองหาวิธีแก้เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะแต่พวกนี้เนี่ยมันจะได้ผลได้ไม่เกินกรรมของเรานะถ้าสมมติว่ากรรมเรา 100% จะให้มันหายไป 100% ไม่ได้นะคะมันอาจจะช่วยให้สมมตินะคะถ้าคุณจะต้องเกิดอุบัติเหตุอาจจะเจ็บหนักเป็นเบาอาจจะเลือดออกเป็นแค่ห่อเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องถึงล้มหมอนนอนเสื่ออาจจะกลายเป็นแค่ไม่จำเป็น อะไรอย่างเงี้ยแค่แบบป่วยเล็กๆน้อยๆได้นะคะก็คือทุกอย่างค่ะมัน เคยได้ยินคำว่าไม่เกินกรรมใช่ไหมคือทุกอย่างมันมีทางแก้แต่มันจะไม่เกินไปกว่านั้นนะคะไม่ทำให้ทุกอย่างหมดไปถ้าเบาอยู่อาจจะแค่ให้ทุเลานะคะ แล้วก็ช่วงนี้เรื่องระวังคำพูดระวังอุบัติเหตุจะทำอะไร ไม่ดีลับหลังคนอื่นเนี่ยต้องไต่ตองและระวังให้มากๆนะคะ แล้วก็ลด ความเป็นตัวเองเป็นโลกส่วนตัวลงไปนิดนึงนะคะก็จะคลี่คลายไพ่พื้นดวงเนี่ย ไม่ได้แย่เพียงแต่แค่อาจจะมีความหดหู่ใจช่วงสั้นๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ